มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดหมู่บ้านที่เป็นข่าวดังนะคะ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ สั่งปิดหมู่บ้านไพรพยัคฆ์หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเทพรักษา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หลังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเป็น สิบห้า รายด้วยกันนะคะ โดยได้มีคำสั่งห้ามเข้าออกเป็นการชั่วคราว ในวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อแพร่กระจาย เบื้องต้นได้มีการเร่งตรวจหาเชื้อคนในหมู่บ้าน หกสิบหก รายด้วยกัน คาดว่าผลตรวจจะออกมาภายใน สอง วันนี้ค่ะ สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นข่าวดังเพราะว่ามีหญิงท้องแก่ อ้างว่าถูกทำคุณไสยจนต้องทำพิธีถอน ต่อมาก็ติดโควิด สิบเก้า ต้องพาไปรักษาตัวกันวุ่นเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศในหมู่บ้านเป็นไปด้วยความเงียบเหงานะคะ ชาวบ้านต่างกักตัวเองมีการตั้งเต็นท์หน้าจุดตรวจของหมู่บ้านเพื่อตรวจสอบไม่ให้ใครเข้าออกเป็นการชั่วคราว ส่วนสาเหตุของการแพร่ระบาดครั้งนี้พบว่าเกิดจากคนในหมู่บ้านนะคะ ไปทำงานในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในอำเภอสังขะ และผู้จัดการติดโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพในภาวะวิกฤตนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ